สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC รวมทั้ง ผู้ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังนะครับ เนาะกับทางช่องนี้ก็คือช่องตามหาเลขเด็ดนะครับผมเนาะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่นะครับ คิดสูตรนะครับ คำนวณสูตรต่างๆนะครับสูตรใหม่สูตรเก่าเข้าจริงสูตรที่ไปเจอมานะครับหรือสูตรเก่าเนี่ยอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงหรือเปล่าจะนำมาคำนวณนะครับจะนำมาทำให้รับชมรับฟัง นะครับและก็นะครับ ก็คือนะครับ เขาเรียกว่าเป้าหมายเนี่ยก็คือ หาวิธีหรือหาสูตรเนี่ย ที่คำนวณแล้วให้เหลือตัวเลขน้อยที่สุดนะครับเท่าที่ จะทำได้ นะครับเนาะจะไม่ได้วิเคราะห์ไปเท่าไหร่นะครับและอีกหนึ่งประการนะครับก็คือ นะครับ สถิติ รวมทั้งเลขกำลังวันชุดนี้ที่เป็น signature กับทางช่องตามหาเลขเด็ดด้วย นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับผมก็มีคำเตือนนะครับในทุกๆ ครั้งนะครับในทุกๆคลิปก่อนที่จะลงในรายละเอียดนะครับ คำเตือนว่าให้รับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางประกอบนะครับ การพิจารณาการคิดวิเคราะห์นะครับก่อนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องตามหาเลขเด็ดไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับไม่มีกลุ่มไลน์ใดๆนะครับมีแต่แฟนเพจ Facebook เท่านั้น นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอนะครับ แสดงความดีใจแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่โชคดีมีชัยสำหรับวันที่ผ่านมาก็คือวันที่1 กุมภาเนาะนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ยังไม่โชคดียังไม่ถึงเรา นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับเนาะเป็นห่วงทุกๆคนทุกๆท่านนะครับพยายามทำเต็มที่นะครับพยายามหาสูตรหา วิธีนะครับการคิดคำนวณต่างๆมาให้รับชมรับฟังนะครับถ้าใครมีสูตรหรือวิธีของตัวเองก็ใช้ของตัวเองเป็นหลักนะครับที่ผมทำไปนะครับผมไม่ได้รับรองผลนะครับ เนาะผมไม่รับรองผลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะทั้งสูตรและก็สถิติเลขกำลังวันต่างๆเนี่ยไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลากแต่อย่างใดนะครับใช้สติใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสาระสำคัญก็คือ นะครับ <coughs> เลขกำลังวัน2สูตรเทียบกันนะครับ งวดที่แล้วใครได้ดูบ้างนะครับงวดที่แล้วเป็นคลิปแรกนะครับของ งวดประจำวันที่1กุมภาเลยนะครับเนาะเข้าไหมครับวันพุธครับเข้าไหม นะครับเลขท้าย2ตัวออกอะไรครับ92นะครับรางวัลที่1ออก11 41เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก411นะครับ นี่ถ้านับถ้าประกบเบิ้ลหามมาให้ด้วยเนี่ย เข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวบนด้วยนะครับแต่ ก็เหมือนเดิมเข้าตัวในวง2992นี่ เข้าไหมครับ เรียบร้อยเนาะนะครับเรียบร้อยดีนะครับก็เข้าก็ผ่านนะครับตอนนี้มันไม่มีสูตรนะฮะไม่ต้องคำนวณให้ดูเพียงแต่นะครับนำมาให้ดูเนี่ย เพื่ออะไร ผมจะไล่สถิติย้อนหลังให้ดูประมาณ3ปีถึง5ปี ว่าเลขชุดนี้ จะมาไหมมันจะเปลี่ยนไปในทุกๆงวดนะครับ สถิติเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะออกเพิ่มไปเรื่อย ออกเพิ่มไปเรื่อย นะครับซึ่งวันพุธที่ผ่านมาก็เข้า วันพุธเนี่ย3ปีนะครับไปฟังดูในคลิปก่อนได้นะครับ3ปีเนี่ย เขายังไม่หลุดเลย นะครับเขายังไม่หลุดเลยและก็ที่ผ่านมาก็เรียบร้อย29ที่จริง411นะผมก็เสียดายอยู่นะครับถ้าเป็น141ยังพอว่านะครับ เนี่ย114อะไรเงี้ยก็พอว่าก็มีเห็นไหม นะครับ คือมันเบิ้ลเนี่ยเมื่อถ้าเราไปใส่เบิ้ลด้วยเนี่ยมันมาอยู่แล้ว1 1 2 2 4 4 5 5 6 6 8 8นะครับ99เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ครับเบิ้ล นะครับทุกคนสังเกตไหมล่ะ ผมไม่ประกบเบิ้ลให้ถ้าออกเบิ้ล นะครับ ถ้าออกเบิ้ลหลังเนี่ยคือ10กับหน่วยเนี่ย ในพวกนี้ไม่เข้า นะครับถ้าใครจะเอาตัวเด่นพวกนี้ไปใส่เป็นเบิ้ลก็ได้นะครับเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหม1 1 2 2 4 4 6 6 5 5 8 8และ99เบิ้ลจะเหลืออยู่แค่7ตัวจากเบิ้ล10ตัว เนี่ย มันก็จะเข้าเป็น1 1นะครับแล้วก็ประกบไอ้3ตัวเนี่ยผมไม่ได้ประกบหามเบิ้ลให้เลย นะครับผมก็อย่างว่าวัตถุประสงค์คือจะทำให้มันเหลือน้อยตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ เท่าที่จะทำได้ นะครับ ทีนี้นะครับของวันที่17กุมภาเนี่ยนะครับ วันที่17กุมภานะครับ ไอ้16พูดผิดนะครับ16กุมภานะครับตรงกับวันพฤหัสวันพฤหัสคือวันครูนะครับ วันพฤหัสคือวันครูนะครับขออนุญาตก็คือเลข5นะครับปี65นะครับ เลข5ไม่มา1งวดสำหรับวันครูเดี๋ยวผมจะไล่สถิติให้ดู อันนี้คือสถิติของ ไม่ต้องดูวันที่นะครับนี่คือวันพฤหัส นี่ครับถ้าจะแคปก็แคปไปเลยแล้วไปดูนะครับไอ้ที่วงกลมเนี่ยคือตัวที่เด่นที่สุดและก็น่ามาที่สุดงวดที่แล้วก็มา29ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวที่วงกลมนี่แหละนะครับไม่ต้องดูอันแต้มสีนะครับแต้มสีคือสถิติที่มันเข้าทีนี้ผมจะไม่แต้มแล้วเพราะผมใช้ชุดเดิมแต่จะเทียบสถิติครับ จะเทียบสถิติผมจะ ไล่ให้ดูผมจะอ่านให้ดูนะครับว่าสถิติเนี่ยฟังเอานะครับ ว่าสถิติ3ปี5ปี นะครับ จะเป็นยังไง นะสำหรับเลขชุดเนี้ย นะครับไม่ได้พิกัดนะครับว่าบนหรือล่างเพราะว่าเป็น เลขกำลังวันและก็สถิตินะครับไม่ใช่ว่าเลขกำลังวันบนไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเนาะ นะ วันพฤหัส3ปีนะครับกำลังสวยเลย นะครับ3ปีผมจะไล่ให้ดูนะครับรวมไปทั้ง รางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11รวม11งวดนะครับ3ปีเนี่ยนับตั้งแต่ปี63นะครับ63นี่ออกวันพฤหัส2งวดนะครับ64ออกวันพฤหัสกี่งวดเยอะเลยนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5งวดเลยนะครับปี64ออกวันพฤหัส5งวดด้วยกัน ปี65ออกวันพฤหัส4งวดที่ออกน้อยสุดก็คือปี63ออกแค่2งวดผมจะไล่ตั้งแต่ปี65ถึงปี63ปี65งวดสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คืองวดล่าสุดเนี่ยนะครับ งวดล่าสุดก็เข้า เต็มคาราเบลเหมือนกัน นะครับ1ธันวานะครับ80508นะครับ05อันนี้มาบน นะครับเห็นไหมติด5ไหม แล้วก็ มาต่อไปครับ33283อันนี้ไปสัญจรที่นครนายกถ้าจำไม่ผิด นะครับ332ครับเรียบร้อย นี่เห็นไหมถ้ามันเบิ้ลหามเนี่ย พวกนี้มันจะไม่เข้าเพราะว่าผมไม่ได้ประกบให้ นะครับแต่เรียบร้อยเหมือนเดิมยกเว้นเบิ้ล11อย่างเงี้ยเบิ้ลอย่างเงี้ยถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ลตัวเด่นพวกนี้นะครับฟังดีๆนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลฟังนะครับ ในชุดนี้จะมี2 2 3 3 5 5 6 6 7 7นะครับ0 0แล้วก็9 9มี7ตัวเช่นกัน นะครับ2 2 5 5 3 3 6 6นะครับ7 7 9 9 0 0 7ตัวนะครับถ้าเบิ้ลถ้าเหมือนงวดที่แล้วก็1 1นั่นเองนะครับนี่2งวดแล้วนะเข้าแล้วนะไล่ย้อนไปขึ้นไปอีกครับมิถุนาครับ80792 07มาไหม07ครับ 92ต้องมีอยู่แล้วแหละผมว่า เนี่ยเห็นไหมครับ3งวดติดแล้วนะครับถ้าได้ย้อนกลับนะ เอามาดูงวดสุดท้ายของปี65 597 57 97น่าจะมีอยู่แล้วนี่57มีเด้งบนล่างอันนี้เด้งบนล่าง นะครับงวดที่แล้วก็บนล่างนะ07กับ92 597เข้า3ตัว เห็นละ97ไม่ได้อยู่ในวง597ต้องไม่อยู่ในวง ปึ๊บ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 597 6นี่นะครับอยู่ในวงอยู่นะครับ เนี่ย597เห็นไหมบนล่างนะครับสรุปปี65นะครับฟังดีๆนะปี65เนี่ยอยู่ในนี้เลยครับทุกงวด4งวดที่ผ่านมาปี65ยังไม่หลุด1ปีเต็ม วันพฤหัสปี65ไม่หลุดเลยอยู่ในนี้ทุกงวด นะครับ ปี64ครับที่ออกเยอะที่สุดคือ5งวดนะครับไล่เลยงวดแรก68กับ36 68ไม่มีอยู่แล้วครับ36มีไหมแน่นอน36ต้องมี นี่36เข้าและ1งวดนะงวดแรกเลยนะครับไล่ลงไปอีกครับ2 3 5 8 3 3 5มีอยู่แล้วครับ2 3 5ครับเข้านี่ครับ3ตัวด้วย35ครับเรียบร้อย2งวดแล้วนะครับ งวดต่อมาครับ9 3 5 9 0 3 5 9 3 5ครับ3ตัวอีกแล้วครับ935มีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วเพราะมีเลข9 6 3นี่935แล้วก็90มีอยู่แล้วนี่เห็นไหมบนล่างอีกแล้วครับ มาอีกครับ5 1 7 2 9 29ครับอันนี้มาล่างอย่างเดียว นะครับ29เห็นไหมอยู่ในวงกลมด้วย ต่อมาครับต่อมาเป็นงวดสุดท้ายของปี64นะครับตอนนี้ยังไม่พลาดเลยนะ27005นี่เด้งเลยครับทั้ง3ตัวทั้งนี้05 70 205ไอ้270นี่ อันนี้มาบนล่างเลยเต็มๆเลย นะครับ ปี64ก็5งวดเนี่ยยังไม่เคยหลุดเหมือนกัน ปี64ปี65ยังไม่เคยหลุดจากชุดนี้เลยครับ มาดูปีสุดท้าย3ปีย้อนหลังก็คือปี63ออกแค่2งวดครับงวดแรกครับ89359เข้าอีกแล้วครับ93ครับ เนี่ย93ต้องนี่แล้วก็59 59ก็ต้องมีครับนี่ งวดสุดท้ายปี63ครับ286 53 53อีกแล้ว เห็นไหมครับสรุปครับ3ปีไม่เคยหลุดอ่ะผมจะลองไล่ไปถึง5ปีสิ เดี๋ยว3ปีกี่งวดนับก่อน1 2 3 4 5นะครับ6 7 8 9 10 11 11งวดแล้วนะ3ปีนี่11งวดเดี๋ยวจะไล่ดู5ปี จะไล่ดู 5 ปีที่จริง 3 ปีนี่สวยงามนะครับ 3 ปีสวยงามเลย โอ้5 ปีเยอะนะฮะ5 ปี ไปไล่ปี 62 ครับ 00658 ครับ 06 ก็มี นี่ทะลุไปปี 62 และปี 62 ออก4งวดนะครับแล้วก็ต่อมาครับ 52671 26 ครับมีอยู่แล้ว 526 เข้าเต็มๆด้วย 3 ตัวอีกแล้วครับต่อมาครับ 324 2425 อ่ะ25 มีครับเห็นไหมยังไม่หลุดนะแล้วก็ 079 65 มาทั้งบนทั้งล่างครับ 79 มาอยู่แล้ว แล้วก็ 65 ครับมีอยู่แล้ว นะครับ 079 เข้าหมดเลยครับ 3 ตัว นะครับเข้านะครับมีในนี้อยู่แล้วนี่เห็นไหมครับ ต่อมาครับ 840 85 ครับ 40 ไม่มีรอบนี้ไม่มีเบรก เอียก นะครับ ไปหลุดงวดแรกก็คือปี 61 นู่นนะครับสรุปเลยนะครับปี 62 ถึงปี 65 ไม่เคยหลุดครับ นับก่อนกี่งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 งวดที่ออกวันพฤหัส 15 งวดติดต่อกันไม่เคยหลุดครับนี่แหละคือสถิติที่ผ่านมาสถิตินะครับกับอดีตไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมเอาสถิติและก็อดีตที่ผ่านมาของชุดนี้มา ให้รับชมรับฟังแล้วแต่จะพิจารณานะครับไม่ต้องคำนวณนะครับนี่คือเลขกำลังวันที่ผมประกบฟึบมาไล่สถิติให้ดูแล้วสถิติจะเปลี่ยนไปในทุกๆ15 วันนะครับเพราะเนื่องจากมันมีการออกและเราก็ต้องบวกสถิติเข้าไปแล้วนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีจาก ชุดเลขกำลังวันชุดนี้อีก นะครับผมเนาะยาวๆนะครับเป็นงวดที่ เอาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> ลืม นะครับ1นับกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ให้เป็นงวดที่16แล้วกันครับ15 งวดติดแล้วเขียนไว้ก่อน นะครับ15 งวดติดตั้งแต่ปี62 62ถึง65ครับไม่เคยหลุด นะครับถ้าตรงกับวันพฤหัสนะดูจะมาอีกไหมนะครับวันที่17 กุมภานี้นะครับวันพฤหัสอีกแล้วไอ้16 กุมภาเป็นวันพฤหัสอีกแล้วครับทุกท่านขอให้โชคดีนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณที่เป็นสมาชิกขอบคุณที่ส่ง Super Thanks นะครับขอให้กลับคืนไปเป็นกี่เท่าก็อธิษฐานเอาได้เลยนะครับโชคดีเฮงๆครับผมสวัสดีครับ